แชมป์จูเนียร์เวิลด์ สองพันสิบ ตามหลังอยู่ สาม สโตรก ด้านฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ยี่สิบหก
อื มอร่อยไหม
ที่กรุงจาการ์ตาประเทศ
Ngon.
อืมมันไม่กินอะไรชิ้นเหรอ
อินโดนีเซีย เตรียมเดินทางไปฝึกซ้อมและร่วมการ
Trứng.
ลูกชิ้น
แข่งขัน รายการ Armed Forces Officer Club Open ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิ
Chín.
เออลูกชิ้น
เรตส์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงยี่สิบเอ็ด
Ừ.
อร่อยไหมคะ
เมษายนนี้
Đây.
สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยเตรียมจัดการแข่งขันจักรยานควีนส์คัพสะสมคะแนนสนามที่
ช่วย
สี่
อ่ะมัม
ระหว่างวันที่ สิบสามถึง สิบสี่สิงหาคมนี้ที่เวโลโดรมหัวหมาก
ตักเอง
Ừ.
ปีนี้ทางสมาคมได้จัดกิจกรรมถวาย
อืมไหนเยี่ยมสิเยี่ยม
Nên.
พระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสิบสอง
โอ้ อร่อย
สิงหามหาราชินีด้วย ส่วนที่ต่างประเทศปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส เตรียมทุ่มเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือในราว หนึ่งพัน ล้านบาทลงคว้าตัวดิมิตาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ๋อ แล้วค่อยเอาเข้าปากเหรอไม่เอาลูกตักตักตักเอาช้อนตัก เอาช้อนช้อนน่ะ ช้อนเออช้อน
จากหัวหอกวัยสามสิบ ปีส่อแววมีสิทธิ์หลุดเป็นตัวสำรองในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดฤดูกาลใหม่
อืม
แม้ว่าก่อนหน้านี้เบอร์บาตอฟยืนยันมาตลอดว่าจะยังคงอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปก็ตาม
อ่า อื ม เก่ง
และยังมีภาพข่าวภาพน่ารักน่ารักจากเด็กๆกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านไทยปิดท้ายมาให้ชมกันครับ
เยี่ยมก่อนเยี่ยม เยี่ยมสิเยี่ยม
นี่ครับเป็นบรรยากาศที่อาคารจันทนะยิ่งยงในวันนี้นะครับสำนักนันทนาการกรมพละศึกษาได้จัดกิจกรรมการละเล่นกีฬาพื้นบ้านไทย
มีอุ้ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตักใหม่ตักใหม่ ตักใหม่ลูกตักใหม่
ตามโครงการสานใจสานรักสำหรับน้องๆหนูๆวัยอนุบาล ซึ่งก็มีการละเล่นพื้นบ้านไทยหลากหลายชนิดด้วยกันครับแต่ที่
เยี่ยม
Nên.
ของเราชอบเป็นพิเศษก็คือการแข่งขันนี่ครับเรียกว่าการแข่งขันเรือบกนะครับที่ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นหลักครับ
อื ม มันมี่มันมี่บอกมาม่าก่อน สิงโตร้องยังไงสิงโต โอ้สิงโตร้องดังเลย
น้องๆในช่วง นี้นะครับก็มีความพร้อม
Mi.